สวัสดีพี่น้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเก็บเห็ดแต่นั่นเห็ดขาเหลืองพี่น้อง chanterelle ร้อย ร้อยห้าสิบโลพี่น้อง จากบ้าน มากับหมู่ เพิ่นชวนข่อยมา ก็ได้ได้มานำเพิ่นขอติดรถแอกแปดมานำเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง จากกันหมู่ที่ว่าข่อยเอาเห็ดตีนแกะไปฝากเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเลยชวนมาเก็บ ไกลไกลๆแต่กับพากันมาซุ่มมักเห็ดพี่น้อง เบิ่งปลาหมุนอีกแล้วข้านอีกแล้วพี่น้อง มึงนี่ ไอ้ต้นซาปัง ต้นซาปัง ต้นสนเนาะ มากับหมู เบิ่ง บ่ต้องหาลี่หมองเหี่ยวยากเลยพี่น้องดีดีนางลงมับโหลดบ่ได้ลี่ยากมึงนี่ มาเอาไปกินเด้อพี่น้อง นี่ละข่อยไปหมกอะเบิ่งนี่อันนี้ถุงสองเด้ถุงแรกถุงแรกนี่เอาเพิ่นเอาไปไว้แล้ว มามาพี่น้องมาเก็บนำกัน มาเก็บนำกันเบิ่งนี่ดอกไงเพื่อนละตีเขามาไก่ได้เหมือนนี่เพื่อน ขี่รถมา ออกจากบ้านเจ้าของเนาะมาหาบ้านเพิ่นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต่อมาอีกพี่น้องออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้ามาหอดเอ่อ เอ่อโคก เกือบสามโมงพี่น้อง เฉลี่ยไปเลย สองชั่วโมงขับรถมา ใจรักใจรักพี่น้อง มามาเบิ่งบัดสิเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องมิตรดอกดอกใหญ่ๆเบิ่งนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งดอกใหญ่ๆเบิ่งนี่โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะเพื่อนลาตี อยู่ออกเลยอ่องเพื่อนลาตี เนี่ย เอามา บ่มีอันคืนพร้อมได้อยู่นี่ มันอยู่ต้นใหม่เบิ่งนี่พี่น้องนางลงเป็นจังซี่เลยแนวหงหกคอยมักพลนี่ ดีโพด เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่อ่อนซ้อนบ่ พี่น้องหมุนหาจังซี่ล่ะเห็นบ่หมุนหาอยู่ต้นเฟิร์น เขายิงล่าสัตว์กับมีพี่น้องเห็นเบิ่งนี่ ใหญ่ๆ คานเอาคือเก่าอันนี้ยังเห็ดหมดลูกย้อนคักเลยนี่พี่น้อง เห็ดตาทางเพิ่นเนาะก่อยของตาได้เก็บคักเก็บแน่นี่ล่ะงวดนี้ล่ะพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เอาอันนี้ใส่มาใส่ในกระโปรงใส่นี่แล้วก็ไปทิ่มใส่ถุงบ่ได้ใส่ตาเพราะว่ามัน มันต้องหมุนปลานี่พี่น้องเนี่ยมันต้องหมุนปลาจังเสีย เห็นบอกว่ามันว่ามันสิมาแปนเบิดเด้พี่น้อง มันเป็นน้ำปลาเด้ ห่างจากบ้านบักไกลเด้ สองชั่วโมงขี่รถมา รถท่อนรถมื้อนี้พี่น้องพี่น้อง เบิงเบิงแต่ว่ามันหันขาสั่นเนาะอันนี้มันมันคนละแบบพี่น้องนี่ เห็ดขาเหลืองขามีมีหลายสายพันธุ์ กำลังสีมืดพี่น้อง ขามาห้าวห่าวเลยว่ามันจะรับค่ารถสติขาไป มึงเอากระโปรงนี่มาเก็บใส่เอาถุงตังไว้ คนก็เก็บคือกัน คนหลายหลาย นี่พี่น้อง เนี่ยนะบุกูบุกู เห็นไหม หมูขาสั่นขายาวมีหลายพัน นี่ ไปเรียกเอาอยู่บ้านบ่พี่น้องมื้อนี้ เห็นแต่เพิ่นลงคลิปเนาะเห็นแต่โมนาเนาะแล้วไปหาเก็บเนาะจนขี้ข้าน ห้อยกะสิแม่นอีหลีล่ะโมนาขั้นบ้านอยู่ไกลกะสิขี้ข้านจังหวานล่ะ <laughs> ข้านเป็นบ่ล่ะข่อยไปตากแห้งดีคือเก่าพี่น้อง <laughs> ซุปกะแซ่บหมกกะแซ่บไม่ใช่หมกนี่สิว่าล่ะเนาะ <laughs> อีหยังก็มีแต่หมกแต่เจ้าที่ถอดใส่ไข่กะแซ่บ <laughs> มามักหมกเนาะ มื้อนี้วันที่สิบหกห่วยมานบ่พี่น้องพวกเจ้ามานบ่วันที่สิบหกเลยนี่มาเก็บนี่ ให้เมลานี่กินข้าววัน เมลานี่กินข้าวอยู่โรงเรียน ยามมื้อแลงเพิ่นสิขี่รถบัสมาเอง แม่ขอลาไปเก็บเห็ดมื้อหนึ่ง <laughs> ขอลาลูกไปเก็บเห็ดพี่น้อง เห็นบ่หน้าที่แม่บ้าน ลูกเอ้ยแม่ขอลาแหน่เด้อสันดอก นี่มื้อเช้านี่ให้หมู่ หมู่พ่อหมู่ที่ข่อยไปหับไปส่งประจำไปส่ง อืม ปกติข่อยจะไปหับไปส่งประจำเลย ฝรั่ง นี่ข่อยเลยลากิจ ลากิจมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดระยะทางไกลขนาด ใจเอาอีหลีพี่น้องเป็นหยังเพิ่นคือฮู้ว่าเห็ดอยู่นี่มีแต่เพราะว่าเพิ่นมีพี่น้องอยู่นี่พี่น้องพามาเก็บ พี่น้องเพิ่น มาซื้อบ้านอยู่นี่ ซื้อพาร์ทเมนต์อยู่นี่ เพิ่นก็เลยพามาเก็บ พี่น้องเพิ่น ลุงเพิ่น นี่พี่น้อง สะอ่อนน้ำข่อยบ่ เอ้ยลุยป่ายางขาลาก เบิ่งพี่น้องได้ เบิ่งนี่งามบ่ จากถุงมือ มือนี่พี่น้อง เบิ่งถุง ในรถอีกถุงหนึ่ง หั่นน่ะ คัก ข่อยว่ามันข่อยค้านเปียวหมูตวงแล้วมาเจอป้านี่ยังคักพุ่นน่ะ หมูหมูหมู อืม <laughs> พุ่นน่ะรถจอดไว้อยู่พุ่นน่ะพี่น้องโอ้บรรยากาศ บ้านแล้วพี่น้องเบิ้งนี่หนึ่งถาด สองถาด สามถาด <laughs> สี่กระตา สี่กระตา หลายคักหลายแน่ นี่พี่น้อง เบิ้งนี่เบิดนี่เบิดนี่เบิดนี่ เบิ้ง เอา หลายคักพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบานีมาเด็ดขาซอยข่อยแน่พี่น้องเอ้ยเบิ้งข้าวเหนียวไหม่ข่อยเบิ้งหมองนี่หมองเก็บแนวกินเด้นี่พี่น้อง ของอาหารแมวอาหารคนดูน้ำกัน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเบิ้งเห็ดแต่นี่ข่อยก็อยู่นี่ เห็ดเกียดมาก บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ